เพราะเธอคือเพื่อนคู่คิด คู่ธุรกิจ คนไทย ช่วยคิดและช่วยมอบแรงใจ ให้ทุกทุกก้าวไม่มีท้อ เพื่อนคู่คิด
เมื่อภูมิปัญญาการทำน้ำหวานจากมะพร้าว พัฒนาต่อยอดด้วยนวัตกรรมสมัยใหม่ ผลลัพธ์ที่ได้ก็ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์น้ำหวานดอกมะพร้าวอินทรีย์สูตรเข้มข้นที่มีระดับน้ำตาลน้อย และดีต่อสุขภาพขวดนี้นี่แหละค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม จากประโยชน์และคุณค่าของดอกมะพร้าวอินทรีย์ ก็จุดประกายให้ผู้แทนธุรกิจรายนี้ คิดผลิตน้ำหวานจากดอกมะพร้าวที่ปลอดภัยไร้สารเคมี แถมยังช่วยสร้างรายได้ที่ดีให้กับชาวชุมชนอัมพวาอีกด้วยล่ะค่ะ
ชีวดีของเราเป็นที่ตั้งของสิ่งแวดล้อมที่มีองค์ความดีอยู่คู่กับคน เราก็เลยคิดว่าทำอย่างไรถึงให้น้ำตาลมะพร้าวเป็นชีวาดีได้
ในปีนี้สถานการณ์อุตสาหกรรมมะพร้าวจากแหล่งผลิตในกลุ่มประเทศอาเซียนมีแนวโน้มผลผลิตลดลงค่ะ คาดการณ์ว่าผลผลิตมะพร้าวในปีนี้จะลดลงจากปีก่อนร้อยละ 60-70% แต่ในขณะเดียวกันผลิตภัณฑ์หรือสินค้าแปรรูปจากมะพร้าวอินทรีย์กลับมีแนวโน้มสูงขึ้น
ชีวดีเอาน้ำตาลมะพร้าวมาทาขนมปัง ทุกคนจะหัวเราะแล้วเป็นไปไม่ได้นะคะไฮไลท์ของเราก็คือว่าเราได้ปรับโมเลกุลตรงนี้เป็นเชิงนวัตกรรมซึ่งสามารถทำได้
ผลิตภัณฑ์แบรนด์นี้ผลิตขึ้นจากหัวเชื้อที่ได้จากการหมักน้ำหวานของดอกมะพร้าวมายับยั้งโครงสร้างการตกผลึกของน้ำตาล จึงส่งผลให้น้ำหวานแบรนด์นี้มีระดับน้ำตาลในปริมาณที่ไม่มาก ซึ่งเหมาะสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน หรือผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนักให้รูปร่างดูดีนั่นเองค่ะ
ชีวดีอยู่ได้ด้วยการเชื่อมโยงชุมชนกับโรงงานและเทคโนโลยี ฉะนั้นอุปสรรคมากมายเนี่ยมันมองทะลุได้ต่อเมื่อคุณข้ามอุปสรรคในความคิดของคุณเอง
คุณสารภีเลือกที่จะประชาสัมพันธ์แบรนด์ของเธอผ่านงานแสดงสินค้าต่างๆ ซึ่งความสำเร็จที่เกิดขึ้นนั้น นอกจากจะทำให้ผลิตภัณฑ์สามารถส่งออกไปขายยังต่างประเทศได้แล้ว น้ำหวานขวดนี้ยังช่วยกระตุ้นให้เกษตรกรในชุมชนหันมาปลูกมะพร้าวอินทรีย์กันมากขึ้นอีกด้วยล่ะค่ะ
ถามจริงๆว่าคุณคือใคร คุณอยากทำอะไร ความกลัวไม่มีละ ตกผลึกความคิดนะ สิ่งที่อยากจะทำต่อไปนี้คือความยั่งยืนและสุขภาพที่ดี
การผสมผสานวิถีธรรมชาติเข้ากับนวัตกรรมสมัยใหม่ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะผลักดันให้แบรนด์ไทยสามารถก้าวไปได้ไกลในตลาดโลกค่ะ คุณผู้ชมคะ พื้นที่บนโลกธุรกิจยังมีที่ว่างให้กับความคิดดีๆเสมอ ไม่แน่นะคะ ผู้แทนธุรกิจคนต่อไปอาจเป็นคุณก็ได้สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมคลิกมาได้เลยที่ www.bangkokbank.com/เพื่อนคู่คิด วันนี้เบลลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เพื่อนคู่คิด